โวยวายโวยวายหงุดหงิดอารมณ์เสียอารมณ์บ่ใจบ่ใจเว้ย ไหนครับเพื่อนๆครับพี่ๆน้องๆครับนางแบบสุดเซ็กซี่สุดสวย FHM อลัวเกอร์สู่แมกกาซีน
นวลนาง
อยู่ไหนครับนวลนางครับที่คุณบอกว่าเซ็กซี่นักเซ็กซี่ไหนอยู่ไหนครับนัดกอง8 โมง นี่มัน10 โมงเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผม ไม่ทำแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปสัมมนาถ่ายงานให้เจ๊เป๊ะ
เพื่อนหมัดเพื่อนหมัด
เจ๊เป๊ะตอนนี้งาน
เพื่อนหมัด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  calm down เพื่อนหมัดเพื่อนหมัด
เจ๊เป๊ะ เจ๊เป๊ะจะหมดไปแล้ว ยกกอง ยกกองยกกอง
เพื่อนหมัด เพื่อนหมัด calm down เพื่อน calm down
คำดาวแปลว่า
ใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้แล้วนะครับงานนี้เนี่ยผมเลื่อนไม่ได้แล้วเอาเพื่อน
ไม่ทันแล้วครับ
ครับมันจะเสีย
งานมันเสียงานไปแล้วครับ
รู้ไหมโปรเจกต์นี้ผมคิดมานานแค่ไหนยืดอกพกร่มเนี่ย
ทำไมต้องมากอง8 โมงรู้ไหมเพราะมันไม่มีเวลาไงนี่มัน 11 โมงแล้วมันไม่ทันแล้ว
ถูกต้อง ผมเลื่อนมา 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยถ้าเลื่อนงานนี้เนี่ยไม่ไหวนะนี่งานนี้เนี่ย final เจ๊ไปเล่นผมตายอย่า
ความรับผิดชอบมันต้องมี
เจ๊เทียน
ฮะ
ไหนบอกว่าเด็ดนักเด็ดหนาหน้าตาดีหุ่นดีเป๊ะแต่ไม่ตรงเวลานี่ผมกับเพื่อนหมัดเนี่ยไม่เอานะคนอย่างนี้
หยุด หยุด stop โอ้ย นี่แกสองคนคิดว่าแกสองคนเครียดเหรอฉันก็เครียดเนี่ย ปกติน้องก็ไม่น่าเลทขนาดนี้นะเนี่ย
ได้เรื่องหรือเปล่า
เป็นไรหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย
ไม่ตรงต่อเวลา
โทรสิโทร
ไม่มีความรับผิดชอบ
เออรู้แล้ว
โทรสิ
เออ
อุตส่าห์ไว้ใจ
มันจะเสียชื่อ RK ขีบแห่งปีนะ โปรเจกต์นี้เนี่ยดังกันกระฉูดยืดอกพกร่ม
เอ้า เอ้า
นักราช
โอ๊ยตายแล้วชะนีเด็กนี่ ทำไมมาเทงานฉันอย่างนี้ ปิดเครื่องซะงั้นน่ะ
ได้ข่าว
ตายแล้ว
แอบได้ยินว่านางแบบจะเบี้ยวเหรอเจ๊เทียน
น้องก็ปิดเครื่องอะทำไงดีอะ
แต่ผมจะทำยังไงล่ะ
โอ๊ย ตายเดี๋ยว
งานผมต้องถ่ายนะเนี่ย
เอางี้ตัดอีกคนนี้ไปเลยเดี๋ยวโทรหาคนใหม่ให้นะแป๊บนึงนะใจเย็นใจเย็น
คนใหม่แล้วได้เรื่องหรือเปล่า ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เงียบก่อนสิ
ได้เรื่องหรือเปล่าเจ๊เทียน ทำงานภาษาอะไรเนี่ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ติดอะไร
ฮัลโหล เจอรี่เหรอลูก
เชอรี่คนนี้เนี่ยเลือกรูปไม่เอาคนนี้ไม่เอา มันไม่เหมาะกับคอนเซปต์
วันนี้ว่างไหมลูกพี่มีงานเดินพี่มีงานถ่ายแบบอะ
เชอรี่ไม่เอาไงเชอรี่ไม่เอา เชอรี่ไม่เอา
ไม่ว่างเหรอไปไหนอะ ฮะ เดินแบบฉลองไฟเขียวไฟแดงโอ๊ยตายแล้ว
โอ้โหดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นโมเดลลิ่งอะไรวะเนี่ยเจ๊ลองถือดิ
นี่
ลองถือดิ
อ่ะถือก็ถืออ่ะ
มีพักเอาไหมไม่มีพัก
ฮัลโหล ทำนมไหม มาอันนี้เหรอลูกโอ๊ยตายแล้วดีจังเลย
แนนนี่คนนี้ชอบคนนี้ชอบเอาให้มาให้ได้
วันที่21ว่างไหมลูก
วันนี้วันที่21ไง
ว่างว่างด้วย
เรียกมาเรียกมา
ฮะ อีนี่กูหมายถึงวันนี้ไม่ใช่ปีหน้า แต่ละคน
งามไส้
โอ้ยทำไงดีวันเนี้ยตายแล้ว
งามหน้าคนชั่วคนเลวงานไม่เคยเป็นงาน
อยากตายมากเลยถ้าไม่ได้แกฆ่าตัวตายเลยนะเจ๊เทียน
ฮัลโหล
กูว่าแล้วเห็นมันมองหลายรอบ มันคงจะต้องเล่นในสักวัน
ฮัลโหล ฮัลโหลแดนนี่เหรอลูก
ถ้าเจ๊เทียนทำไม่ได้ผมจะฆ่าตัวตายงานนี้เป็นงานใหญ่ของผม
วันนี้มีถ่ายแบบไหมลูก ไม่มีใช่ไหม
งานนี้ไม่ได้เดี๋ยวปีนี้เราคงจะยากจนกัน
ฮะ ทำไงเดียวไม่มีใครว่างเลยอะ
เนี่ยมึงก็เล่นไปเรื่อยอ่ะมันหน้าสิวหน้าขวานอยู่เนี่ยมันทำงานไม่ได้มึงยังจะเล่นอ่ะ เตรียมตัวตายได้เลย
โอ๊ย
ภาวะไหนบอกผมด้วยผมจะส่งพวงปอมปอมเชียร์ไปให้
นี่
พวกอะไร
พวงดิ
โอ้โหยังมีเวลาเล่นอีกเหรอ
เรื่องจะคอขาดบาดตายยังมาเล่นกันอีกนี่สองคนนี้อย่าเพิ่งไซโคเจได้ไหมเจก็จะเครียดตายอยู่แล้วเนี่ย
งานผมมันเสียนะเจ๊
แล้วคิดว่าเจไม่เสียเหรอ
โทษ โอ้ย
เอางี้ เครียดปวดหัวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาล้างอะไรเจ๊
หนีงาน หนีงาน
ไปขี้ปวดขี้โอเคไหม
เจ๊จะขี้เหรอ
ไปขี้กับกูไหมล่ะ
ไปที่แล้วก็โทรศัพท์หาด้วย
รอนี่แหละ
แปลน้องพงน้องพิวที่เขาขายครีมที่อยู่ใน Facebook อ่ะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวเรื่องนี้จัดการให้อยู่นี่แหละ
ฮัลโหลเอี้ยงเหรอ ออมอยู่ที่ร้านเปล่า เออ งั้นเดี๋ยวไปหานะแค่นี้ล่ะ
ขอบใจมากจ้ะ ตายแล้ว หน้าตาอย่างนี้ ทรงผมสีนี้ เขาคอนเซ็ปต์ประกันสังคมเลยอะ โอ้ยใช่เลยอะไม่ทราบว่าน้องสนใจอยากจะเป็นนางแบบไหมคะมาถ่ายแบบกับพี่ดีกว่าแค่บิดตัวไปมาสัก 2-3 ทีก็ได้เงินใช้แล้วนี่มันก็ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ ไปช่วยพี่เถอะนะถ้าหนูช่วยพี่ในครั้งนี้นะรับรองพี่จะไม่ลืมบุญคุณเลยนะนะนะไปกับพี่เถอะไปไปไป จ้ะ คุ้นเดี๋ยว อ้าว
เอาอะไร
ลุงหือแล้วมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
เออผมซักผ้าไว้ฮะกำลังจะไปตาก
ซักผ้าตลกนะโอ้โหไม่ทราบว่าไปติดเชื้อปรสิตจากไอ้สองตัวนั้นเหรอคะถึงได้กวนขนาดนี้เนี่ย
เปล่าหรอกครับเอาว่าแต่ขนมที่มาทำอะไรครับนี่เห็นจุดชักลากถูน้องอ้อมไปทำไมครับ
อ้าวลุงรู้จักน้องเขาด้วยเหรอคะ
รู้หลานสาวผม
อ้าวหลานสาวอุ้ยตายแล้วดีเลยคือเรื่องมีอยู่วันนี้ค่ะคือ นางแบบของหนูค่ะเขาดันเบี้ยวงานไม่มาถ่ายแบบแล้วบังเอิญหนูมาเห็นหน่วยก้านน้องคนนี้ใช้ได้เลยค่ะคือรบกวนอยากจะพาน้องไป ถ่ายแบบหน่อยอะค่ะคือแล้วตอนนี้พ่อแม่เขาอยู่ไหนคะคือหนูอยากจะไปขออนุญาตพ่อแม่เขาอะค่ะ
โอ้ไม่ต้องหรอกครับไปได้เลยผมขอไว้แล้วครับ
จริงเหรอคะอุ้ยตายแล้วคุณลุงค่ะน่ารักจังเลยอุ้ยวันนี้หล่อนะเนี่ยอุ้ยพระเทพพบุตรตายแล้วมาช่วยชีวิตวันนี้เลยขอบคุณมากเลยนะคะไปหนูไปรีบไปเลยลูกไม่มีเวลาแล้วค่ะไป
ว่าแต่อย่าลืมเปอร์เซ็นต์ผมนะ
โอ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไปเลยค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give.
Beautiful
ปิดจ็อบได้แล้วคุณบัตร
ผมขอรูปสุดท้ายสวยงามมากผมขอรูปสุดท้ายนะฮะยิ้มหน่อยยิ้มหวาน
ปิดกล้องครับ
ตบมือครับตบมือตบมือ ให้กับความ perfect ของงานในวันนี้
น้องออย
สวยงาม beautiful น่ารักสุดยอดทำงานดีเหมือนเคยทำงานมาแล้วหลายสิบปีนี่แหละมืออาชีพ
เป็นตากล้องไม่ต้องออกลีลาเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับ
ผมภูมิใจผมภูมิใจ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ได้ภาพสวยๆมาให้ในวันนี้
เป็นเรื่องของผม
อยากจะบอกนะครับว่าพี่อาจจะหน้าตาไม่เหมือนณเดชน์แต่ว่าพี่
พี่
คืออย่างนี้ครับสมัยเนี้ยผู้หญิงเขาไม่สนเรื่องหน้าตาครับ
เอาละครับ
เขาสนเรื่องความมั่นคงของชีวิตมากกว่า ถ้าอยากได้หลานผมเป็นแฟนเนี่ยพวกคุณสองคนมีอะไรมั้งว่ามา
คนจน
เอาแบบที่คนโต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 เขาทำกันนะ
แน่นอนเมื่อกี้คุณมีณเดชน์ใช่ไหมครับถึงผมจะหน้าตาไม่เหมือนโดมนะครับถ้าผมจู่โจมมันจะติดใจนะครับ
ครับ เฮ้ยใจเย็นๆสิเพื่อนจะมาจู่โจม
จู่โจมไปจีบไงเดี๋ยวผมจะบอกให้ผมมีอะไรบ้างคือผมเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีเก่า
อ๋อ ใช่นะสิใช่นะสิ
พ่อแม่ เนี่ยทิ้งเงินไว้ให้เยอะน้องออมคะน้องออมมีรถหรูๆเฟอร์รารี่แลมโบกินี่สกูเดเรียมีหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
มาเอาที่พี่
โอ้ดูสปอร์ตจริงๆนะเพื่อนผม
ดูดี น้องออมคะน้องออมมีบ้านมีคฤหาสน์17ห้องนอน18ห้องน้ำมีหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
มาเอาที่พี่
โอ้โห มันให้ทุกอย่างเลย
สุดท้ายค่ะน้องออมคะน้องออมมีลูกหรือยังคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
มาเอาที่ เดี๋ยวพี่ไปรับเลี้ยงเด็กมาให้เผื่อน้องออมจะมีลูกยากใช่ไหมคะ
แหม ตัวนี้มันมีทุกอย่างเลยเว้ย
ไม่จะเป็นรายได้ต่อเดือนหรืออะไรผมมีให้ทั้งนั้นเลยครับผมมีให้ทุกอย่างครับผม
อย่างนี้ดีกว่าครับน้องออมถ้าเป็นพี่นะครับบ้านรถเนี่ยพี่อาจจะมีให้ไม่ได้เต็มที่อย่างเพื่อนพี่เนี่ยที่ดูหรูเลิศอลังการของเขาเนี่ย
มันจนนะ มันจนไม่มีกระตัง
พี่เนี่ยมีหน้าที่การงานแล้วก็จิตใจที่ให้น้องออมเป็นคนเดียวครับ
เอาละเอาละเอาละผมว่านะเอาที่ว่าดูดีมีอนาคตมากกว่านี้มีมั้ย
โอ้โหลูกหือเหยียบเลยครับ
อะไร
โอ้โหไปด้วย
ผมเนี่ยได้วางรากฐานในชีวิตคู่ของเราสองคนไปเรียบร้อยแล้วครับน้องออมครับแน่นอนครับอนาคตเนี่ยน้องออมของลุงหือเนี่ยของผมด้วยนะครับจะต้องเป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงมากหนึ่งคนในประเทศไทย
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยอาชีพอิสระแบบนี้ต้องมีรากฐานชีวิตอย่างดีแน่นอนพี่เนี่ยจะไปสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ให้กับน้องออม
อืม
แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับพี่เนี่ยเป็นห่วงครอบครัวของน้องออมมากเลยนะครับรับรองว่าอนาคตกับพี่รุ่งเรืองแน่นอนเป็นไงลุงหือดีไหม
เข้าท่า
สุดยอดไหม
เข้าท่าวางแผนดีแต่ขอโทษ
วางแผนดีชีวิตรุ่งแน่นอน
ออมกับแม่เขาสมัครไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
เจเชียนครับขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับมานั่งนี่นะครับ น้องออมครับขอมือหน่อยครับ
มีจับไม้จับมือ
ผมอยากจะบอกน้องออมนะครับว่า ลุงหือครับใจเย็นๆครับผมเนี่ยจิตใจดีจิตใจอยากจะให้หลานสาวลุงหือไปได้ในอนาคตที่ดีพี่จะฝากเงินบำนาญให้น้องออมเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนนะครับไม่มากไม่มายนะครับ ประมาณ100 บาทน่าจะพอครับ
ไอ้คนรวย
ดูแลพ่อแม่พี่น้องแล้วก็น้องออมได้อย่างสบายโอเคไหมล่ะครับ
ไม่เอาดีกว่าค่ะ ออมขายของช่วยแม่ขายของออมก็ได้เงินแล้วค่ะ
เออถูกต้องแล้วลูกถูกต้องแล้วไปเลยเลย พึ่งตัวเองดีกว่าลูกอย่าไปพึ่งคนอื่นเขาแล้วเงินฝากที่ไอ้คุณมะพูดเมื่อกี้ก็คือทางเลือกที่3ที่ลุงบอกเมื่อเช้าไงเราฝาก100รัฐให้อีก100
ใช่แล้วล่ะค่ะลุงนี่แล้วหนูก็รู้มาอีกนะคะว่าเขายังเพิ่มเรื่องอายุการสมัครคนด้วยนะคะตั้งแต่15 ปีเป็นต้นไปจนเกินอายุ60ก็สมัครได้ค่ะ
เจ๊เทียนครับรู้หรือไม่ว่าปีนี้ปีเดียวที่ทางประกันสังคมจะรับสมัครมาตราที่40แบบไม่จำกัดอายุ
แล้วเลิศมากเลยจะแก่แค่ไหนนะก็สมัครได้เพราะว่าเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่9 ธันวาคมของปีที่แล้วและจะปิดรับสมัครจนถึงวันที่8 ธันวาคมของปีนี้
รู้หรือเปล่า
รู้หรือเปล่ารู้นะเจ๊นะ
รู้หรือเปล่า
ฉลาดสุดยอด
โอ้โหรู้ได้ไง
แล้วอย่างนี้แล้วญาติๆเราที่อยู่ต่างจังหวัดยังสมัครกันได้อยู่ไหมคะ
ได้ คนไทยทุกคนทุกอาชีพนะที่เป็นอาชีพอิสระเนี่ยอย่างพ่อค้าแม่ขายวินมอเตอร์ไซค์ชาวไร่ชาวนาชาวสวนได้หมด
โอ้ยผมก็รู้ครับลุงหือรถเมล์ลิเก ลิกุล่า ซิมูล่า อายาบ้าก็สมัครได้สิครับ
ได้หมด
ได้หมดเป็นไงล่ะ
ได้หมดเลย
อาชีพอะไรคือลิกุล่า
อย่างน้อยเนี่ยสมัครได้ไม่รู้แต่ถ้าน้องสมัครใจพี่จะดูแลน้องเองนะครับ
ของผมจะเสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยครับคุณเพื่อนพี่พอดีเนี่ยตอนนี้กำลังเช็คไฟล์ภาพเนี่ยพี่เพิ่งถ่ายมาเมื่อกี้นิดหน่อยครับแล้วคุณเพื่อนนะครับเอกสารที่ผมให้ไปทำมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ รีบไปทำเอกสารมาให้ผมก่อนได้ไหมครับคือหน้าตาดีทำงานดีก็ควรจะไปทำงานให้เสร็จแล้วเสร็จหรือยังครับ
อย่างว่าเนอะพอมีสาวๆสวยๆมาก็
ไม่ใช่คุณเพื่อนครับต่อให้ผมจะรักคุณเพื่อนมากขนาดไหนนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยงานของบริษัทนะครับและเข้ามารบกวนตอนนี้งานจะเสียหมดนะครับตอนนี้เป็นงาน masterpiece ของบริษัทนะครับถ้างานนี้ลูกค้าไม่รับซื้อเราก็จะพังทั้งบริษัทนะครับดังนั้นเชิญเดินออกไปเลยนะครับคุณเพื่อนนะครับ
นี่ออมอย่าลืมโทรบอกญาติๆทุกๆคนให้รีบมาสมัครทางเลือกที่3กันนะส่วนไอ้คุณมะกับไอ้คุณหมัดนี่เลิก กลับบ้าน
คุณมาคุณหมัดคะ
ครับ
แซวแรงเนี้ยค่ะเงินเดือนเดือนนี้ก็คงจะไม่ออกอะนะคะ
เพื่อนครับ
อ่ะ คืนค่ะเคลียร์กันเองนะคะ
นางแบบหมุนไปเรื่อยหมุนแอคไม่ใช่นางแบบ
ชนะให้เพื่อนแพ้ให้ออมยังยำปากกระเป๋า จุ๊บเอาใหม่อีกรอบ
ทำไมอ่ะชนะได้ออกไง ได้เพื่อน
ขออีกรอบ
ยิงยำปากกระเป๋ายิงจุบ ขอบพระคุณครับ
ไปทำงานต่อไปตัดต่อ